Wildtrak 2.0 bi Turbo 4x4 นะครับ ผมเป็นคนชอบหน้า Raptor V6 ผมก็เลยนำหน้าเขาเนี่ยมาใส่ชุดนี้ 22,000 บาทครับ ส่วนเรื่องความแรงที่เพิ่มเติมจะมี remap อินเตอร์เทอร์โบหัวฉีดจะอยู่ที่ 40,000 บาทครับ ผมนายชัยนรงค์พ่วงธานีนะครับผมช่างอ้ำครับผมเป็นเจ้าของอู่อ้ำโปรพาร์ทมหาชัยครับก็หลักๆจะซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของ Ford Mazda ครับที่เป็นกระบะทุกตัว แล้วก็มีการตกแต่งครับปรับจูนปรับเซตครับบำรุงรักษาทั่วไป หลักๆของการปรับเซตเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของ Ford 2.2 เนี่ยกับ 3.2 เนี่ยเดิมๆมามันอืดกินน้ำมันนะครับอันดับแรกๆของการประหยัดน้ำมันก็คือการ remap ครับ remap อยู่ที่ราคา 6,500 ครับปรับเซตตามการใช้งานรถไม่เค้นรถและปรับจูนฟรีตลอดอายุการใช้งานคืนค่าฟรีตลอดครับปัญหาหลักๆ เรื่องพวกท่ออินเตอร์ครับที่มันค่อนข้างที่จะแตกบ่อย ซึ่งเราก็จะมีท่ออินเตอร์ของเฟกนะครับผมที่ขายดีก็คือเป็นตัวอลูมิเนียมดัด ถ้าเป็นท่อบนท่อล่างที่เป็นอลูมิเนียมดัดเนี่ยโดยที่อินเตอร์เดิมเนี่ยของเราจะติดตั้งอยู่ที่ 3,500 ครับถ้าลูกค้ามีท่อแล้วจะมาเปลี่ยนแผงอินเตอร์อลูมิเนียมเป็นของ SMT ของเฟกเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5,500 ครับทั้งชุดถ้าเราเอาท่อบนท่อล่างแผงอินเตอร์ก็จะอยู่ที่ 7,500 ครับรถที่ใช้เลขไมล์เยอะๆครับแสนถึง200,000โลเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเทอร์โบพังเทอร์โบขาดเทอร์โบรุนควันไหล ซึ่งเราก็จะใช้เป็นเทอร์โบเฟกครับเฟกแบบ wastegate ไส้ TD04 ปาก 41 ครับ ใช้ได้ทั้ง MT และ AT ครับ ต้องทำคู่กับการ remap ซึ่งเทอร์โบลูกเนี่ยจะติดตั้งอยู่ที่ 19,000 บาทครับ ควบคุมควันได้ออกตัวได้ครับ ส่วนเรื่องความแรงที่เพิ่มเติมก็จะมีอีก step หนึ่งก็คือเป็นการเอาหัวฉีดมาใส่ใหม่ สูตรของทางร้าน ให้อัตราฉีดได้ดี ควบคุมควันดีครับ ควันไม่ท่วม ควันไม่ไหลครับ เบ็ดเสร็จเลยจะมี remap อินเตอร์เทอร์โบหัวฉีดจะอยู่ที่ 40,000 บาทครับ แต่ถ้าเป็นตัว MC กล่อง ECU SAD 209 เนี่ยจะอยู่ที่ 42,000 บาทครับ คือรถของผมเนี่ยครับเป็นตัวWildtrak 2.0 bi Turbo 4x4 นะครับ ผมเป็นคนชอบหน้า Raptor V6 ผมก็เลยนำหน้าเขาเนี่ยก็เอามาใส่เป็นงานฉีดอย่างดีเลยคมหนาเลยครับกันชนหน้าแปลงมาจากลายแต่งฟอร์ดมหาชัยครับผมชุดนี้ 22,000 บาทครับ หลังจากนั้นก็คือจะมีสกู๊ปฝากระโปรงที่เป็นเหมือนของ Raptor ผมก็ได้ท่อคู่มาจาก JTC ครับไทเทเนียมตรงรุ่นมาก แล้วก็ขับขี่ได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำกันชนท้ายเราก็เป็นในแนวสปอร์ตออฟโรดผมก็เลยนำหางลากของ Giant ที่มีหัวบอลเป็นสไตล์ Raptor ครับ V6 มาใส่ การขนสัมภาระ ผมก็จะใช้เป็น roller lid ของ Hammer ครับผมที่เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดโดยแอปพลิเคชัน ภายในที่ผมปรับแต่งก็จะมีการเปิดค่าต่างๆ ที่โรงงานปิดไว้ ผมก็จะมีโหมดสปอร์ตที่เราไม่มี ซึ่งความแรงก็จะได้มากขึ้นนะครับ smart gauge ก็คือผมก็จะใช้เป็นของ EVO อ่านค่าได้แม่นยำแล้วก็ขึ้นค่าทุกตัวที่ ECU อ่านได้ ของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นล้อ Lenso Veloz นะครับผมขอบ 18 บวก 12 ครับออฟเซ็ตซึ่งตรงนี้ออฟเซ็ตตรงเนี้ยมันจะพอดีกับซุ้มเลย ส่วนเรื่องยางก็ใช้เป็นยาง RTX ยางตัวนี้ก็ผมเข้าใจว่าเสียงมันต้องดังมาก แต่ทีนี้ด้วยความที่ผมใช้เนี่ยทั้งทางดำทางฝุ่น ผมว่า 1 คือเงียบ 2 คือนิ่งครับแล้วก็ใช้ความเร็วได้ซึ่งยางใหญ่ๆ อย่างเนี้ยแล้วก็รถใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยผมขี่ 105 106 ผมสบายๆครับก็คือช่วงล่างโอเคแม็กยางโอเคครับผมร้านผมจะตั้งอยู่ริมถนนพระราม2ครับพระราม2กม35ขาเข้ากรุงเทพครับผมเพจก็คืออ้ำโปพาร์ทมหาชัยครับแล้วก็จะมี Facebook ส่วนตัวก็เป็นอ้ำโปพาร์ทมหาชัยครับ